ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບແມັດตี้สะใภ้บ้านสวนເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ກະເຄື່ອງມາອີກແລ້ວນະຈ້າ <laughs> ແຕ່ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງ ແກັດບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາບໍ່ຈື່ວ່າເຮົາສັ່ງຫຍັງແດ່ໄປ ແລ້ວກໍເລີຍແບບຍັງເດົາບໍ່ອອກວ່າເຮົາສັ່ງຫຍັງ ແຕ່ວ່າເຄື່ອງຍັງຢູ່ບໍລິສັດເນາະ. ເຮົາຈະໄປເອົາ ເຮົາຈະຂີ່ລົດໄປເອົາເລີຍ ຂີ່ລົດຈັກນີ້ໄດ໋. ບໍ່ຮູ້ຊິເອົາມາໄດ້ຫຼືບໍ່ ຊວນອາລັນໄປເອົາ ເພິ່ນກໍຍັງຄາຕິດສະຕິກເກີອັນລົດໃຫ້ນ້ອງຢູ່ເນາະ. ຄັນເອົາມາເອງບໍ່ໄດ້ກໍຊິກັບມາແລ້ວໃຫ້ອາລັນກັບໄປເອົາເນາະ. <laughs> ທີແລກວ່າຊິໄປເອົາມື້ອື່ນ ອາລັນບອກໃຫ້ໄປເອົາມື້ອື່ນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄດ້ໄປວັດເນາະ ໄປວັດນຳແມ່ ແລ້ວກໍຢ້ານແບບມາຄ່ຳມາຫຍັງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປເອົາຫັ້ນນະ. ເຮົາຊິໄປເອົາຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ ເອົາມາໄວ້ ແລ້ວກໍຊິຖ່າຍຄລິບໄວ້ເລີຍຫັ້ນນະ. ມີປະມານ ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກຮອບນີ້ ແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ເຄື່ອງໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ. ປະ ເຮົາຊິຂັບລົດຈັກໄປເບິ່ງສາກ່ອນວ່າມັນຊິເອົາມາໄດ້ບໍ່. ຖ້າອາລັນກໍຢ້ານແບບ ຢ້ານບໍລິສັດເຂົາປິດກ່ອນເນາະ. ແມັດตี้ຊິໄປເບິ່ງສາກ່ອນວ່າມັນ ຄັນເອົາມາໄດ້ແລ້ວຊິເອົາມາເອງ ເອົາມາບໍ່ໄດ້ແລ້ວໃຫ້ອາລັນກັບໄປເອົາເນາະ. <laughs> ປະ ທຸກຄົນເຈີກັນຢູ່ບໍລິສັດນະ ດຽວແມັດตี้ຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງວ່າໃຫຍ່ສ່ຳໃດ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດບ່ອນເອົາເຄື່ອງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຊິເອົາເມືອໄດ້ບໍ່? <laughs> ເອົາເມືອຜູ້ດຽວໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ຫາ? ໄດ້. <laughs> ມັນໃຫຍ່ຫາຕິ? ເອີ ກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ເອີ
ເອົາເມືອໄດ້ຢູ່ທີ່ຄົນດຽວ.
ໄດ້ຢູ່ <laughs> ໄດ້ຢູ່ ແປວ່າບໍ່ໄດ້.
ມາຄົນດຽວ.
ເອີ ຊວນອາລັນມາ ເພິ່ນມັນຍັງຄາຕິດສະຕິກເກີຫັ້ນນະ. ເອີ ມັນເບົາຢູ່ເດ້ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ເຮົາຊິຈັບໄປມືດຽວແລ້ວແຫຼະນີ້. ເດ້ ມີທຸລຽນຝາກມາອີກເນາະ ທຸລຽນກໍຮັບອີກ.
ທຸລຽນເຂົາເຈົ້າຮັບ ຕົວຄົນບໍ່ຮັບ.
ເອີ ບໍ່ຮັບຝາກໄປ ຮັບແຕ່ຝາກມາ. ໂອເຄ ຖ້າເອົາເຄື່ອງແລ້ວເນາະ ໃຫ້ພະນັກງານນັ້ນເອົາຂຶ້ນລົດໃຫ້.
2,000 ເນາະ.
นี่ไง แกะนี่ไง รู้แล้วว่าเป็นอะไร ກຳລັງເອົາເຊືອກມາມັດ. ບໍລິການດີນະນີ້ ຄືວ່າບໍລິການເຖິງທີ່ເນາະ. <laughs> ໄປສົ່ງໃຫ້ຢູ່ເຮືອນ. ຊິຈັບຊ່ອຍອະ.
ໃຫ້ໄດ້ໄປສົ່ງໃຫ້ຢູ່ເຮືອນ.
ເອີ ສູ້ຊີວິດມາກເລີຍນະແມ່ປຸ້ງ. ເຄື່ອງໄວ້ໃຫ້ລູກເດ້ນີ້ຄ່ະ. ແກັດອັນກະຕ່ານະ ກະແມ່ນໃສ່ເຄື່ອງໃສ່ຫຍັງ. ບໍ່ຕົກຕິ? ບໍ່ຕົກ <laughs> ຮັບປະກັນ.
ເສຍໃຈເນາະ.
ເສຍໃຈໄດ້. ເຮົາກໍຈັບນຳເລີຍເນາະ. ຈັບກໍໄດ້. ອາລີ
ໄດ້
ອາລີ
ໄປໂລດ.
ເອີ ອ່ະ ຂອບໃຈ thank you. <laughs> ໄປທຸກຄົນ ຮອດເຮືອນຈັ່ງຊິຖ່າຍເນາະ ບໍ່ກ້າຈັບຖ່າຍໄປເລີຍ ແບບຢ້ານເກີດອຸບັດຕິເຫດ. <laughs> นี่ ไปค่ะ ฮอดแล้วจ้ะทุกคน เกือบเนาะ พนักงานว่าบ่ตก เกือบ <laughs> มันไหลลงมา เพราะว่าอยู่ทางกลางนี่ตอนอันพนักงานผูกให้ แต่ว่ามันไหลลงมาพี้ ถ้าเຊືອກນີ້ຫຼຸດກໍຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ดีแต่ว่าเฮือนเฮาบ่ไกลกับบริษัทปานใด แน่ เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไร เดี๋ยวแมตตี้จะประกอบให้ดู <laughs> ได้อะไรมาเนี่ยก็ไม่รู้ ไปทุกคน ไปแกะกล่องเลยเฮา ลุ้นขนาด <laughs> อันนี้เป็นอีกเงี้ยอีกอันหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยัง บ่จื่อเนาะ ทุกคน ตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดห้องแล้วเนาะ นี่ ก็ใหญ่อีหลี ของชิ้นใหญ่นะรอบนี้ เนี่ย โห ใหญ่ค่ะ ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด คุณแม่สู้ชีวิตมากเลยจ้า นี่คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยนะทุกคน อลันเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ มา เฮาจะแกะเลยนะ แล้วก็มีอีกแถมๆ ทางหลังเห็นบ่ แมตตี้ไปเอามาก่อนแล้ว ไปเอาอยู่บริษัทอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็มีสองบริษัท เครื่องมามีสองบริษัท แกะตัวนี้ก่อนนะทุกคน แกะชิ้นน้อยก่อน ลืมแล้วเด้ว่าสั่งหยังแน่ตัวนี้ เฮาจะทะนุถนอม เฮาจะบ่จีกถุงเนาะทุกคน เพราะว่าบางเทื่อเฮาได้ใช้ บางเทื่อเฮาได้ใช้อัน ฝากเครื่องฝากหยังเด้ ยังใส่เครื่องอีกก็ได้ ฮ้อนเนาะทุกคน อยู่ไทยก็ร้อนอยู่บ่จ้า มา อันนี้คือเครื่องตองน้ำมันเนาะทุกคน เวลาเฮาทอด อันนี้บ่แม่นของลูกนะทุกคน อันนี้เป็นของใช้ในเฮือน <laughs> สั่งมาเพราะว่าแบบเฮามักทอด มักแบบของทอดแหละเฮา มันน้ำมันเหลือหั้นนะ เด้ทุกคน เด้ มันเป็นหม้อกรองน้ำมันแบบนี้ เด้ แกะให้ดูเลยจ้ะ เฮาสิเอาไปใช้เลยเด้นี่ เพราะว่าพอดีมื้อนี้แม่ตาอันทอดหมู น้ำมันเหลือนะ เพิ่นมักทอดหมู ก็น้ำมันเหลือเฮาเก็บไว้ใช้อีกก็ได้เนาะทุกคน เฮาตองเฮาก็ปิดฝาไว้หั้นนะ ก็มีเครื่องตองมันอีกเด้ นี่เอาไว้ใส่อยู่เฮือนนะจ๊ะ มันคือสิเข้าขี้เมี่ยงนี่แหละเหล็กนี่ เด้ อันนี้ก็ฝาปิดมัน ต้องได้หั่นเนาะทุกคนเด้ อันนี้คือบ่อนจับของหม้อ บ่อนจับฝาหม้อ ต้องได้หั่น หั่นก็บ่ยากค่ะ แต่ว่าอยากให้แน่นกว่านี้ เราก็ต้องแบบ แม่ตี้ก็สลาดอยู่เนาะ <laughs> เอานี่หั่นเลยนะทุกคน บ่ต้องจอระบงจระบิดดอก นี่ เอาปลายมีตัดนี่ นี่ เก่งจังเลย <laughs> เรื่องแค่นี้เหรอ เด้ อ้าว ก็อยากบุ้มอยู่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน มันเป็นเหล็กบางๆ เด้ หลังจากเฮาตองแล้วเฮาก็อัดไว้ได้หั้นนะ เด้ อันนี้บ่อนตองของน้ำมัน หลังจากเฮาใส่แล้วเฮาก็อัดกึบไว้ เพื่อแบบแมงไม้หรืออิหยังมันมักตกหั้นนะ แต่เบิดปัญหาเนาะ มันจะบ่ตกอีกเลย หรือว่าเฮาเอานี่ออก แล้วก็อัดไว้แบบนี้ อันนี้เฮาก็ล้างไว้ก็ได้ จบไปเนาะทุกคน โอ้โก้ยฮ้อน จบไป ชิ้นหนึ่ง ไม่ใช่ของลูกค่ะ อันนี้คือกระเป๋าใส่เครื่องเนาะทุกคน กระเป๋าใส่เสื้อผ้า ใส่อัน แต่แม่ตี้สิบ่ได้ใส่ไปอันเกิดลูกดอก แต่มันใหญ่แฮงอีหลีก็เลยเอฟมาเด้ ใหญ่อีหลีเลยทุกคน นี่ โอ้ตาย นี่ สุดกล้องเลย ใหญ่มาก ใหญ่ค่ะ เอาเมียใส่ผ้าห่ม แม่ตี้สิพามาให้แม่เอาไปใส่ผ้าห่มอยู่บ้านเนาะ อันนี้นะ นี่ค่ะ เอาไว้จ้ะ อึ๊บ เบิดไป แกะกล่องต่อไปอีก รู้สึกว่าห้องฮกฮกฮก ย้อนเครื่องอันสั่งมาให้ลูก เดี๋ยวแม่ตี้สิปิ้นไปให้เด้อ บัดถ่ายแล้ว บ่อนอันนั้นค่ะ นี่ อันนี้คือแถมนะจ๊ะ บ่แม่นบ่อนเฮาไปเอากี้นี่นะ แม่ตี้ไปเอามาก่อนแล้ว แล้วก็แกะเบิ่งก่อนอีกแล้วได้ แล้วเจ้าก็จะมาอวดให้ทุกคนดู <laughs> ว่าสิบ่ซื้อเลยทุกคน แต่มันอดใจบ่ได้ มันจะแพงเกินไป เอาเบิ่งเด้อ ฮึบ ต้องปิดทางหน้าทางหลัง ฮึบ <laughs> หนึ่ง สอง สาม ฮึบ นี่ แถม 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 ชุดเบบีจ้า หากะสั่งชุดเดียวนี่เด้อทุกคน อย่าปากเด้อ <laughs> หากะสั่งชุดเดียว แล้วเห็นเป็นตาแพง ชุดเป็นแบบ I love ปาปา แล้วก็ I love มาม่าเนาะทุกคน นี่ นี่ น่ารักคิคุคาโมโนเนะมากเลย สวยอ่ะ เดี๋ยวแมตตี้จะเอาให้เบิ่งชุดหนึ่งเนาะ แมตตี้ก็บ่อยากแกะออกมาหลาย เพราะว่าพับเข้าคืนบ่คือเขาหั้นนะ มันเป็นบอดี้สูทเนาะทุกคนเด้ แมตตี้สั่งแบบ จะคือว่าลูกเพิ่นใหญ่นี่แหละ แมตตี้สั่ง 3 หา 6 เดือน <laughs> เพราะว่าน้ำนินเคยอันนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มบอกว่า เราต้องสั่งเผื่อไว้เนาะทุกคน พอเด็กน้อยใหญ่ไว เราก็ต้องสั่ง 3 หา 6 เดือน มันก็บ่ได้ใหญ่เด้ทุกคนเอ้ย ถ้าลูกเรา 3-4 โล ถ้าลูกเราใหญ่หั้นนะ นุ่งก็สิพอดีเด้ บ่ได้ใหญ่นะจ๊ะ หั้นนะ เนี่ย แค่นี้ อันนี้ค่ะ I love ป๊าป๊าตัวนี้ I love ป๊าป๊านะเนี่ย ตาแพงหมดทุกคน ผ้ามันนุ่มได๋ นุ่มๆ นุ่มๆ ยืดๆ หั้นนะ ผ้าดีค่ะ พับเข้าคืนเด้อ บัดนี้เด้อ ตัวนี้ I love มาม่า บ่ได้แกะเนาะทุกคน คือแบบเดียวกันหั้นแหละ ทอแต่เขียนคนละแบบเท่านั้น เขียนป๊าป๊ากับมาม่าซื่อๆ แมตตี้จะแกะแค่นี้นะ ม่วนกับการแกะเครื่องเนาะทุกคน แล้วก็เริ่มทยอยสิอยากเบิดแล้วแหละ ยังแต่พวกของใช้เนาะ พวกแบบแพมเพิร์ส แล้วก็พวกครีมอาบน้ำ พวกครีมทาผิวอหย่างนี้ค่ะ ยังบ่ได้จักชิ้นเลย เครื่องปั๊มนมเฮาก็จะได้ซื้อเครื่องอบเต้านม อบก็ยังบ่แม่นว่ายังบ่หลายเนาะทุกคน ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ ถ้าไล่มาก็ถือว่ายังหลาย ยังสิเบิด เฮาหาก็ซื้อแต่สองชุดนี้เนาะทุกคน ตั้งแต่ถือพามาเฮาหาก็ลองซื้อสองชุดนี้ ที่ซื้อไว้ก็ย้อนแบบว่ามันเป็นตาแพงอะนะ ป๊าป๊ากับมาม่าเนาะทุกคน เห็นก็เลยแบบ โอ๊ย ต้องจัดแล้วอะ <laughs> นี่ อันนี้ของคุณแม่นะคะ เพื่อว่าเฮาจะไปนอนโฮงหมอแบบเตรียมเกิดลูกเนาะ แม่นใส่ถุงแบบใส่เสื้อผ้าแม่เนาะทุกคน ใส่เครื่องแม่ ใส่ได้ทุกอย่างนะ โอเค เฮาจะแกะให้เบิ่งเลย ถุงมันเป็นใหญ่นะจ๊ะ นี่ นี่ มีหลายคนทักมาว่า อยากฮู้พิกัดฮ้าน แต่ว่าแมตตี้สั่งหลายฮ้านแฮง ก็เลยแบบ ต้องแบบแคปมาว่าอยากได้สินค้าตัวใด แล้วแมตตี้จะส่งเพจตัวนั้นให้เนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้เวลาเฮาใส่เครื่องนี่ ได้ใส่เครื่องได้หลายนะจ๊ะทุกคน กว้างแล้วก็ใหญ่ ราคา 45,000 ตัวนี้ แต่ว่าค่าฝากเพิ่น 15,000 ส่ำ 60,000 เนาะ เด้ กว้างนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ตัวจริงนี่กว้างใหญ่นะจ๊ะ นี่ เป็นถุงผ้าธรรมดานี่แหละทุกคน บ่ได้แพงดอก ถือว่าสวยนะตัวเนี้ย เขาเจ้าคละสีมาให้ ที่จริงแมตตี้ก็อยากได้สีบัว เพราะว่าแมตตี้มักสีบัว แต่มันก็ได้มาอยู่สีบัวนี่นะ <laughs> แบบสีบัวล้วนเลยหั้นนะ มันก็มี เฮาจะพับเข้าคืนเนาะทุกคน <sighs> ฮ้อนเด้ อยู่ไทยก็ฮ้อนอยู่บ่จ๋า ເຮົາຈະໃສ່ຖົງຄືນ ອາເມນແບບໃສ່ເຄື່ອງຂອງທີ່ຈຳເປັນໄປໂຮງໝໍເນາະ ກໍໄດ້ໂຕນີ້ຄ່ະ ມີໄວ້ກໍດີນະຈ້າທຸກຄົນ ດີກວ່າເຮົາຂົນໄປແບບໃສ່ກະຕົງໃສ່ກະຕ່າອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ແຕ່ແບບນີ້ເຮົາແບບຫິ້ວໄປແລ້ວກໍແບບສະບາຍ ຮີດຊິບເອົາ ຫາກເຮົາຢາກໄດ້ຫຍັງຫັ້ນນະ. ມັນກໍກັນຝຸ່ນກັນອີ່ຫຍັງອີກ. ມັນເປັນແພຜ້ານະຈ້າທຸກຄົນ ໂຕນີ້ນະ ແພຜ້າ ນີ້ ໂອ້ ມັນແໜ້ນຄືນີ້ນະ. ໂອ້ ມາຈ້ະ ຕໍ່ໄປອີກ. ໂອ້ ແກະຂອງແຕ່ລະເທື່ອນີ້ຕ້ອງຫຼາຍນາທີນະ. ດຽວແມັດຕີ້ຊິມາເລົ່າອັນນັ້ນໄປນຳເລີຍ. ມີ FC ລຸງຄົນໜຶ່ງ ເພິ່ນໂອນເງິນໃຫ້ແມັດຕີ້ເນາະທຸກຄົນ 500 ບາດ. <laughs> ເພິ່ນວ່າຊື້ໄວ້ຊື້ຂອງໃຫ້ຕົວເລັກ 500 ບາດເຮົາຢູ່ນີ້ຫາ ບໍ່ຮູ້ຊິຊື້ຫຍັງໄດ້ແດ່ເນາະ ແຕ່ກໍໄດ້ຢູ່ປະມານຢ່າງໜຶ່ງນີ້ ສົມມຸດໃນ 500 ບາດ ຕົວນີ້ໄດ້ແຕ່ອັນນີ້ ໄດ້ແຕ່ເຄື່ອງ ຊັ້ນວາງເຄື່ອງນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ 500 ບາດນະ. ອຸ້ຍ ใหญ่ค่ะ โอ้ นี่ไง ສະເພາະເນາະ ຄ່າຂົນສົ່ງມານີ້ ຄ່າຂົນສົ່ງ 63,000 ເນາະທຸກຄົນ. ສະເພາະອັນນີ້ກັບເຂົາເຈົ້າໜີບອັນນັ້ນມາໃສ່ໃຫ້ເດ້ ໃນຫວ່າງຫຼັງ ທາງຫຼັງແກັດຫັ້ນແຫຼະ. ແມັດຕີ້ຊິປະກອບໃຫ້ເບິ່ງເລີຍຊະ. ແລ້ວກໍມີອັນຫ້ອຍເຄື່ອງ ແມັດຕີ້ບໍ່ໄດ້ປະກອບໃຫ້ເບິ່ງຊ້ຳມື້ນະ ແຕ່ວ່າກໍຊິບໍ່ປະກອບມື້ນີ້ ຊິປະກອບແຕ່ຕົວນີ້ ເພາະມັນຮ້ອນນະທຸກຄົນ. ເຮົາຊິປະກອບແຕ່ອັນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ຄືມັນຊິງ່າຍຢູ່ດອກ. ຮູ້ສຶກເລີ່ມມາເຈັບຂາແລ້ວເດ້. ອັນນີ້ແມ່ນກະຕ່າແບບໃສ່ເຄື່ອງນະ ໃສ່ຫຍັງກໍໄດ້ນະ ເວລາໃສ່ແພມພອງແພມເພີດ ໃສ່ຫຍັງກໍໄດ້. ເດ້ ມັນເປັນຊັ້ນວາງເຄື່ອງແບບນີ້. ເບິ່ງໃນຮູບຄືຊິບໍ່ໃຫຍ່ນະທຸກຄົນ ເບິ່ງໃນຄລິບຄ່ະ. ອັນນີ້ເປັນຊັ້ນເທິງຂອງເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ນັ່ງໄປໄດ້ກັບພາກ ແມັດຕີ້ຊິລອງປະກອບເບິ່ງ. ອັນນີ້ຢູ່ທາງລຸ່ມເດ້ ເຢຍປະກອບມັນ. ເດ ມັນມີອຸປະກອນນະເດ້ທຸກຄົນ ອຸປະກອນປະກອບມັນເດ້. ອັນນີ້ເຈ້ຍຄຳແນະນຳວິທີໃຊ້. ສົ່ງຖື ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມັດໄວ້ນີ້ນະ ກໍຍັງ ຊ່ວງຖືພານີ້ຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງຕົກໃຈງ່າຍໆ ຕົກໃຈແບບໜ້ອຍໜຶ່ງກໍແບບຕົກໃຈຫັ້ນນະ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ. ໂອ້ ຮ້ອນ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າຂາຍຢູ່ໄທກໍມີຢູ່ນະ. ເອົາແນວໃດຕໍ່ບັດນີ້?
ນີ້ຈະສ້າງ ຕົວໃດກໍໄດ້ມັ້ງ. ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ເລີ່ມຊິເຮັດບໍ່ເປັນແລ້ວເດ້. ແມ່ນບໍ່ລະ? ເອົານີ້ຂຶ້ນ ແລ້ວກໍເອົານີ້ລົງ. ມັນຢາກຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ເອົາຕົວນີ້ໃສ່ອີກບໍ່? ອະໄລອີກ? ກໍຕັ້ງຂາຕົວນີ້ຂຶ້ນອີກ. ແມ່ນບໍ່ນີ້? ໃສ່ມາເນີ້ຍ <laughs> ກຳລັງຊິເປັນຊິ້ນເປັນອັນແລ້ວນະທຸກຄົນ ແຕ່ກໍເປັນອັນງົງໆ ລອງປະກອບມົ້ວໄປຊື່ໆໄດ້ນີ້. เห็นไหม เป็นชิ้นเป็นอันแล้วค่ะ แม็ตตี้สู้ชีวิตมากเลย เอ๊ะ ແບບນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ອັນນີ້ ອຸ້ຍ ອັນນີ້ຫາອອກໄດ້ນະຈ້າທຸກຄົນເດ້ ອັນນີ້ນະ ເອົາອອກໄດ້ ແລ້ວເອົາອອກແບບເອົາເຄື່ອງໄປຊັກໄປຫຍັງກໍໄດ້. ນີ້ ສຸດທ້າຍຄືຈ້ຳລົງນີ້. ເດ້ທຸກຄົນ เลิศไหม เลิศค่ะ อันนี้คืออะไรมัน อ๋อ ລູກກິ້ງມັນເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າມັນ ອັນນີ້ຫາລູກກິ້ງ ໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ມັ້ງລູກກິ້ງ.
เด้ บัดแล้วเฮาจั่งใส่เนาะทุกคน บ่ยากดอก ถ้าเฮาอยากใส่เฮาจั่งใส่ เออ อ่ะ เด้ สรุปแล้วมันก็เป็นอันนี้ <laughs> น่าจะปาไว้ในกระต่าเนาะ ลูกนี้เนี่ย ฮึบ โอ้ย เจ็บหัวเข่าค่ะ นี่ค่ะ สามชั้น สี่ชั้น ทั้งชั้นเทิงเนาะทุกคน เด้ เวลาเฮาอยากวางเครื่อง สมมุติว่า โอ้ วางบ่ได้ ตัวนี้มันใหญ่กว่า <laughs> ถ่ายคิว มันใหญ่กว่า ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ แล้วแมตตี้จะปิดกล้องให้ดูนะ ว่าห้องเรารกแค่ไหน นี่ ทุกคนดู มีแต่เครื่องของทั้งนั้นเลย นี่ เครื่องของเจ้าตัวน้อยหมดเลยนะ ฮ้อนเด้ อ่ะ เบิดนะทุกคน เฮาสิปิดคลิปนะบัดนี้นะ เราไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> ฮ้อน บ่มีแนวมาให้เบิ่งแล้วแหละ ถ้าใผอยาก คือแมตตี้ว่าหั้นแหละ ถ้าใผอยากได้อันฮ้านที่สั่งเครื่องนี่นะ ต้องแคปมาว่าอยากได้ตัวใดเนาะ เพราะว่าแมตตี้สั่งมาหลาย แมตตี้สั่งมาหลายเพจหลายฮ้านแฮง นี่ อันนี้นี่ถือว่าก็ต้องมีนะทุกคน <laughs> ของมันต้องมีนี่ เวลาเฮาใส่เครื่องใส่หยังก็ได้สบายสบาย แพมพอกแพมเพิร์สก็ได้นะทุกคน พงผ้าอ้อมอหย่างนี่นะ เทิงๆ นี่เฮาก็ใส่แบบพวกเครื่องใช้อันแบบโลซอกโลซันลูกหั้นนะ แบบนี้ ปะเอาอยู่เทิงเอา ยังสิมีมาอีกอยู่ แต่ว่าพอแหละสำหรับคลิปเปิดกล่องนี่เนาะทุกคน แบบเฮา บัดเฮาเตรียมครบเบิดอีหลี เฮาจั่งสิถ่ายอีกเนาะทุกคน สำหรับนี้ก็รู้สึกว่าหลายแล้ว สามคลิปแล้วได้นี่ เปิดกล่องนี่ยังบ่เบิด <laughs> เอาทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแมตตี้แหน่เด้อ ที่สำคัญก็คือเบิ่งโฆษณาซอยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ